อะไร อ่าสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เราก็อยู่แขวงสะหวันนะเขตเนาะเดี๋ยวมาเยี่ยมเฮิรนแม่ตู้เหลนเนาะเพิ่นก็ตำมะม่วงตำแจ่วกินกับมะม่วงอะเดี๋ยวเราไปเยี่ยมเฮิรนเพิ่นเฮิรนเพิ่นก็อยู่สี่แยกเนาะโอ้หลังใหญ่ขนาดเฮิรนแม่ตู้เหลนเขากำลังนั่งจุ่มกัน สภากาแฟเนาะสบายดีสบายดี
สบายดี
อ้อจุ่มกันหลายขนาด
สบายดี
โอ้
กินมะม่วงมะม่วงวันนี้ตำแจ่วตำแจ่วตำแจ่วกินมะม่วง
อ๋อตำแจ่วกินมะม่วงโคตรหลายขนาด
คนหลาย
โอ้
เอาจะไทยเอาเตียงนี่นี่แต่เอาเตียงนี่
เจียกินมะม่วงลูกหลานกันนะคนกันนะ
กำลังตำแจว
อ่ากำลังตำแจ่วเนาะ
เจ้าไทยบนเตียงนี่
อันนี้ก็มาแล้วมะม่วงเนาะมะม่วงไข่เนาะ
ปาดใส่กระชานลูกเลย
โอ้
อ่ามากินมะม่วงม่วงกระดาษแก้วกระแก้ว
ส้มปะเลยบาดนี้
มากินมากิน
บ้านนอกบ้านนา
บ้านนอกบ้านนา
จักแซ่บบ่แซ่บบ่จัก
แซ่บ
ตำเรียบร้อยแล้ว
บ้านเขานี่แหละ
บ้านนอก
บ้านนอกแห้ง
แซ่บอยู่แล้วฝีมือ
ใช้บนต้านเลย
เรียบร้อย
อันนี้กัดปาดมะม่วงเหมาะแส
เออ
ม่วงปาดม่วงแซ่บ
โอ้
เจ้าของปาดละแม่นไม่เลิศ
โอ้
บ้านเรือเขากา
บ้านเครือเขากาดเนาะ
แจวละแม่แกนกันมันเรือเขากาดเด้อ
โอ้โห
แซ่บแซ่บ
มีแต่ดาราเนาะ
สบายดี
เออเดี๋ยวก่อนเป็นอะไรไปแล้วบ่นี่
เป็นอะไร
เออ
เฮ้ยวิทุกวิทยากบัดนี้แหละได้หาเก็บผักผักหน่อไม้ดอกบัดนี้
อันนี้ได้สามเมตู้บ่
อันนั้นแม่ตู้เหรียญ
แม่ตู้เหรียญบ่
แซ่บขนาดเลย
เฮือนไม่ตู้
เพื่อนหลังนี้บ่
โดย
หลังพุ่นเนี่ยสะ
ดักผู้เรือนสาวแรก
เพื่อนลูกสาว
อ๋อเฮือนลูกสาว
เพื่อนลูกสาวคือกันเบิร์ดมีแต่คนนั่น
อืม
ลูกสาวพิการ
นั่นก็รู้
โอ้ อันนั้นก็ร้านเนาะ
นั่นก็ลา
ร้านก็ลายขนาด
เรามีลูกมีหลาน
เยี่ยมเยี่ยมแจวมะม่วงเยี่ยม
เออปอใดแล้วเนาะนี่ ฮะ
ปสาม
ปสามบ่
ปสามเบ้า
ปสามอันนี้เด้
ปหนึ่ง
ปหนึ่ง
อันนี้อนุบาล
อันนี้อนุบาล อันนั้นเด้
อนุบาล
อันนี้เด้
อนุบาล
ยังบอกเข้า โอ้
ไปส่งอนุบาลเนอะ
เออ เดี๋ยวกันอันนี้แหละ
จานเกลือบอกเฮ้ยเอามาใส่เด้อ
ร้อยเนาะ
ม่วง
แก้วเรียบร้อย มากินมะม่วงน้ำเพิ่นเบิ่งดูแซ่บอยู่บ่
แซ่บแซ่บ
ไหน เอาในมาหน่อยจะบ่
แซ่บแซ่บ
คือสิฟาดเนาะ
กินเถิงใน
บ่พอได้กิน
กินทั้งในมันจังบ่ส้ม
บ่เอาลองเบิ่งสักกินทางใน
แซ่บบ่อันนี้
นั่งไหม
อืมแซ่บแซ่บ
แซ่บ
อื้อหือ
แซ่บแซ่บมามามา มาแซ่บกินม่วงเด้อกินม่วงกันเด้อแซ่บ
แซ่บคืออะไร
มาเบิ่งไก่เฮือนเพิ่นเด้โอ้หลายขนาดปู้แลนมาละ สุดยอด สุดยอด
บ้านนอกบ้านนานี่มีเป็ดมีไก่เด้อ
เออ
เจ้าของเป็ดเจ้าของ
<laughs> เป็ดไก่หมูหมา
เป็ดไก่หมูบ่มี
หมาก็มี
อันนี้ตอนหมักม่วงน้อย ตอนหมักม่วงใหญ่ก็มากินแบบหนึงตอนมันเข้ากับมาตอนมันสุกก็มาแบบหนึงเด้อลูกเด้อมาไหนอยากกินบ่กินแม่
อือหือชอบชอบ บรรยากาศบานๆเด้อเนี่ย
อันนี้ล่ะ
อันนี้
สี่แยก
บาวีเล่าเด้อบาวีเล่าเด้อ
มาวิวเล่า
อันนี้ละสี่แยกปาก
เออฝาก
ติดตามสอง
หวาน
ส่องแน่ฝากส่องแน่
เพิ่นเลยเด้อ
สี่แยก
ส่องบาวีเล่า
ปากหวานกว่าแม่แกน
มาสำรวจช่องเฮินเพิ่นลานๆก็พาไปแล้วบัดนี้ โอ้ยาวขนาดเฮินเพิ่นโอ้ เปิดออกมาเลยเบิ่งโทรทัศน์เลยบ่เบิ่งการ์ตูนบ่เจ้า โอ้ ไก่ตัวน้อย เอ้า อันนี้ห้องเหรอห้องหยัง ห้องนอนบ่ใสเออหามาเบิ่งเฮินเพิ่นเด้ออืม โอเค ข้างนอกก็อันนี้แม่นหยังนี่
เพื่อนบนนี้สะพอนนะ
เอาปีนบ่ เออ กวางอยู่ได้นี่ยางมาแบบ ไก่ขนาด อันนี้ก็เป็นมองเอ็ดกินเพิ่นเนาะมองเอ็ดกินแล้วก็จานซ้ำเนาะ อันนี้ก็เป็นหูด โอ้หลายขนาด เพิ่นก็เก็บถ่านไว้ซีมังกาสิง เอาตกได้ อันนี้หยังซานบ่
อืม
เออคักคักคัก
บ้านนักนี่บอดอ่านน้ำอยู่
โอ้บ่อนอาบน้ำ
อยู่ตาราง
เออมีพักโซนโค้น้ำ
ดุมดุมกูยังล้างตีน
เออเพิ่นก็ได้บันไดลงน้ำเนาะ
ลง
โอ้ คือสั้นแต่บัดนี้ อะลงมันละหักอยู่บ่
โบ
บ่หักเนาะ
โมฮัก
อะ
ดู
ทุลักทุเลเด้อพี่น้อง โอเค อันนี้เด้นี่นี่
เขาจะว่าขวดนี่ได้เองไม่เข้าอะ
ฮะ อันนี้เด้
อันนี้
บอกเขาแน่
ผักแบนนะนะ
ผักแว่นผักขนงอนี่
ผักแว่นบ่
เอ๊ะป้าเนี่ยนะ
เอามาให้หยังคือ
อาอะไร
คือได้แขวนเว้ย
ห้อยห้อย ห้อย
นี่ผักแว่นผักขนงอนี่ต้องกินกับแกงหน่อไม้กับลาบเท้าตำบังฮงอันนี้
ผักแว่นบ่ อ๋อ
สิพันกี่จ้า
นี่ นี่สิบพันกีบนี่นี่สิบพัน
บอกนะแม่ราคาห้าสาวบาทบอก
สาวบาท
อันนี้ไว้ขายบ่
อันนี้ดอกแค
สิพัน
อ๋อขายหมขายหมดเลยบ่นี่นะ
ขายเบิด
ขายเบิดแล้ว
เออ เขาก็แวะมาซื้ออยู่เนาะ
แวะมาซื้อ
แวะ
อืม
บักเพชรนี่กับเขาเอาแล้ว
มาซื้อบ้านนอกบ้านนา
อันนี้กับเจ้าก็เอาแล้ว
อ่ามักเพชร
เอาเบิดแล้ว
ดอกแค
บักบัว
อันนี้เด้
มันเผา
มันเผาอะนะ
เอาไว้กิน
เอาไว้กิน
แล้วก็
เออแนะนำไปซื้อดอก
ติบข้าวก็ขายบ่
ติบข้าวใช้ข้าวกิน
ก็ใช้ข้าวกินในตาราง
เออ
ไข่มาแล้วเอามาห้อยไว้กินซุมลุม
มักตัวมาสิบพัน
อืมตลาดน้อยเนาะ
ไข่มาสองพัน
ตลาดน้อย
หารายได้เสริม
วายนั่นแหละคนเฒ่าอยากบ่
อ่าโอเค เบิ่งอุเพิ่นหม้อกินน้ำบ่เนี่ย น้ำกินบ่เนี่ย
น้ำกิน
อ๋อ นี่น้ำกิน
น้ำดื่มของยาย ของแม่ตู้เหรียญ
อันนี้น้ำใสบ่
น้ำน้ำใช้
อ๋อ อันนี้ก็ฮูเพิ่นเนาะเพิ่นก็ตะเซอไว้
ตะบิงนี่ทอนแมงแงมทอน
โอ้สาธิตสวิง
ทอน
นี่
ทอน
มาถ่ายเสื้อผ้าตาเสื้อผ้านี่แหละ
เสื้อผ้าตามาแต่ทอน
อ่า
โอเคทอน
เฮ้ยมีบ่เฮ้ยไม่ทิมไม่เอ็น
อ่าเรามาเบิ่งแม่เพิ่นปั้นเท่าเนาะ
ปันเท่านี่เท่า นี่
เออ
อืมแล้วก็ลาบใส่ข้าวคั่วหัวหอม อันนี้ฮะ
อืม
น้ำฮ้อน ใส่กบใส่เขียด ใส่กระปูใส่บังหอยแซ่บ
สุดยอดความแซ่บเนาะ
สุดยอด อาหารบ้านเฮาอันนี้
โอเค อันนี้เขาฮ้องป่ะเหรอ
เขาห้องว่าสวิง
สวิงเอามาปั้นเนี่ยเนาะ
สวิงซ่อนปลา
สอนแม่ก็แม่งอมแงม
เอาเท้าซ่อนแมงงแงมอันนี้อะสวิง
บอกแม่เอาเท้ากับเอาสบีบ่มีสบีเช้าได้บ่
เออเอาเท้าก็เอาสวิงนี่แหละนี่
ย่อขึ้นไปปั้นเท้าได้ใส่มือให้เปิดไทยให้ยาย
นี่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 
เรียบร้อยบ่
เท้า
จ้างามงามงาม
แซ่บ
เออ งามงาม
สี่แยกปากหวานเด้อเท้าเท้าสี่แยกปากหวาน
ขายเท้าขาย
ขายดีขายดีนี่
เอามาขายบ่
เออเอามาขายนี่
ขายน้ำ
อันนี้ละปันละสิบพันกีบนี่
โอ้ โอเค
กระชามตัวมันแห้งนะแม่
สิบพันสิบพัน
อ่ะมื้อนี้ก็กินมะม่วงแล้วเรียบร้อยแล้ว อิ่มแล้วแล้วก็ละเมอแล้วเนาะ
กลับไปมือ
อิ่มแล้วก็เมื่อแล้วโอเค ขอบใจหลายๆ ขอบใจขอบใจอ่ะ
ขอบใจคือการขอบใจที่มากินน้ำ
โอเคเจอกัน EP หน้าเด้อพี่น้อง
เออขอบใจที่ผู้มาห่วมน้ำผู้มาห่วมมากินน้ำก็ขอบใจ
โดยโดย ขันสิมามื้อหน้าล่ะ โทรมา
พัชมามาหน้ามากินแกงใจนี่เด้อ
เออมันต้องมามีทุกอย่าง หามานี่
ไม่นี่มากินน้ำกันมื้อหน้าหามันยังแซ่บ
โดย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  เอาแล้ว
มันเมาอะไรนะมามาเตียงกำลังโอ้ยหาเงินหาคำก็ไม่ได้เพราะมาขอกาแฟดอกวันนี้
เพิ่นก็ไปต้มกาแฟมาเรียบร้อยแล้ว
หม้อหม้อยังคือในเบิ้ง
ตะกามึงมานะ
โอ
กำลังหิวกำลังหิว
้
ใส่พริกแกง
โอ้ยอย่ากลัวเด้
โอ้ย
นี่ตามลูกมา
ตั้งนี่แหละตั้งนี่แหละ
น้ำไหล
ใส่พี่เลย
กับเพกูฮานเด้อนี่
ไม่ผ่านดูบ่
บ่เต้ากา
อันนี้แหละเช้าสาม
บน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 
อ๋อ
อะไรบ่สาวสาม
เอาเช้าสามแดงซีได้แม่กินนี่เพราะว่าเอาเวลาหาเครื่องขาย เอาตัวนี้มาเป็นบรรเทาไปเรื่อยๆ
ก่อนให้หาเท้าเอาเลยนอนสามโมงคนนี้เท้าสามโมง
บ่ดูตื่นแต่เด็กจังหรอ
เด้อ
อันนั้นแหละจะว่าคือแม่กาแฟนี่
แยกปากหวานมาทางนี้
ไม่แดงนะอันแม่นมารับไปนะคือจะมารับนอนสามโมงไปพูดอยู่เรียนมา
โอ้ยว่าอยู่
แยกปากหวานมาอยากถามข้าวมาเถอะมาเลยเลยมาลูกลูกลูกเด้อ
โดยโดย
ไปหามาแม่มาถูกคนทุกคนยากนี่แน่สี่แยกปากหวานแน่
เออ นี่เนาะสี่แยก
แยกไปนะแยกปากหวาน.